ชมบทบาทจากพระเอกน้องเอสกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้
มารุต เจ้านี่เป็นทหารที่ดีที่สุดสำหรับข้าเลยนะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เออ
กระหม่อมฉันพระราชสงครามได้กลับมาแล้วการตามหาคนดีมีฝีมือในครั้งนี้กระหม่อมฉันได้เจอคนดีอยู่คนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ใครอื่นไกลพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เป็นใครล่ะ
เป็นลูกชายของพระปราบไพลี
ลูกชายพระป่าไพลี
โอ้ย
พระเจ้าค่ะ
เอ้าโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มาซะนาน
ป่านนี้โตเป็นหนุ่มแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ
คุณห้ญิงคุณหญิง
เจอนาน
ค่ะตรงไหน
นั่งให้มันดีๆก่อนหน้าพระพัก
น้องเอสรับรางวัลนะเนี่ยหน่อย
ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวมานะ
ขอลากันสักนิดครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลออนไลน์นะครับ
ขอบคุณนะครับ
มอบกับพระเอกน้องเอส
ที่ออนไลน์มาให้นะครับขอบคุณครับ
คุณแม่ครับ
รอสักครู่นะลูก
นพดลได้เป็นทหารแน่ใช่ไหมครับ
ฝ่าบาท ได้เป็นแน่ตอนนี้ฝ่าบาทไปรับรางวัลออนไลน์อยู่ลูกสักครู่นะลูกนะ
ได้เลยลูกได้เลยลูก
นี่ นี่ใครล่ะเนี่ยฮะ
นี่คุณหญิงชะแรมพุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังกะโลเพคะ
บาง
บังคม
บางโคมก็พอแล้ว
อ๋อบังคม ไม่ได้เข้ารั้วเขาวังนานนะที่
คลาสสิก
นี่ลิเกชัยนาทปะเนี่ยฮะ
คุณพี่ ลิเกชัยนาท
เออถึงว่า
บังกะโลให้หาขาหายก่อนค่อยไปถวาย ตอนนี้ไปไหนไม่ได้
ตามนั้นนะเพคะ
เจ้ามารุต
พระเจ้า
เจ้าไม่ต้องพูดเจ้าออกทั้งคืน
เออ พระองค์ท่าน
ฮะ
เออว่าแต่ จำจำอีฉันได้ไหมเจ้าคะ
ใครเนี่ย
เอ้าคุณหญิงฉาเล่มไงเพคะ
คุณหญิงชะแลม
ฉาเล่ม
โอ้โหไม่เจอนานเลยยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
แหม พระองค์ท่านน่ะก็ชมสปานนั้นเลยเออพระองค์ท่านเนี่ยไม่เจอตั้งนานโอ้แก่ขึ้นกองเลยนะเนี่ย โอ้ยแต่ก็รอแต่ก็รอ
คุณแม่
พูดดี
อีร้อยหัวใจ
เอ้ย
เว้ย
ๆเดี๋ยว
หน้าพระที่นั่งนี่
อะไรของมึงอะ
พี่รอ
หอย โอ้ย
โอ้มึงแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว
ท้องพระโรงนี่มีอีกาด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ
โอ้
อยู่มาตั้งนานไม่เห็นสักที
เออ
เจ้ามาทำอะไรในเมืองเราเนี่ยฮะ นี่แล้วมากับใครเนี่ยคุณหญิงชะแลม
เออพอดีว่าพาลูกชายมาขึ้นเฝ้านะเพคะอยากจะมาฝากเป็นทหารเพคะ
ลูกชายคนไหนล่ะ
นพดลไงเพคะทายาทของฉัน
คนไหน
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาเพคะ
ถวายบังคมพะยะค่ะกระหม่อมฉันนพดล มาฝากตัวเป็นทหารนะพะยะค่ะ
หน่วยก้านดีฝีไม้ลายมือคงจะติดพ่อเจ้า
พะยะค่ะ
แล้วไอ้สองคนนั้นด้วยหรือเปล่าล่ะ
ต้องการจะเป็นทหารด้วยพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อหล่อคนนี้ชื่อแหลมพระเจ้าค่ะ
นพดลเจ้าหล่อเจ้าแหลม
พะยะค่ะ
เจ้ารู้ดี ว่าเราเพิ่งเสียเสด็จพ่อไป สงครามก็ยังไม่จบ ถ้าข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพไปสู้รบกับชาวหงสาเจ้าจะว่าเช่นไร
ความฝันของกระหม่อมฉัน คือการได้เป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินอโยธยา เพื่อไปแก้แค้น ให้กับท่านพ่อพระป่าไพรีและองค์กษัตริย์แสงสุริยาพะยะค่ะ
ข้าขอบใจ
อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นเจ้าเป็นแม่ทัพ มารุติดตามไป
เป็นแม่ทัพนะ
ศึกครั้งนี้อวยชัยให้เจ้าได้รับชัยชนะกลับมาขึ้นเฝ้าเราแก้วฟ้าให้จงได้
ขอพระทัยเพคะ
เอ้ยเอ
ตายแล้วลูกชาย
ย
เสพายแก
พวงมาลัยล่วงหล่นจากคอช้าง
เก็บสิ
เฮ้ย
มันเบาบางช้าก็หา รู้ตัว ใหม่ เปรียบเหมือนดินชีวิต ที่ปิดไป ยอมล่วงหล่นไปได้ ไม่รู้ตัว ตายแล้วไม่ช้า คนก็เรือน เขาจะเอื้อนเอ่ยแต่ความดีชั่ว ยามเราอยู่อย่าลืมลง ทนงตัว ไม่ต้องกลัวคนเขาด่าเวลา ตายโชคดีนพดล
เชิญเสด็จพระเจ้า
เอา
สุขภาพคุ้มครองนะลูก
เราไปก่อนนะ
โชคดีนะลูกนะ
ดีนะลูก
พ่อจะรอคอยฟังข่าวดีนะลูก
นะลูกนะ
ไป
ไปค่ะ
พี่เจ
ราสลับฉากนี้ ก็จะพาพี่น้อง พบและชม การไร่รำระบำมา จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเอกราบหรือว่าลูกท่าเรือ เหตุการณ์ในท้องเรื่อง รักต่างแดนจะเป็นไปอย่างไรนะครับมนรักดวงแก้ว เป็นผู้กำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม สำหรับคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพ สำหรับนายช่างทองใบ คุณสำลีเลืองเดชนะครับที่ได้หา สอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ถวายกับหลวงพ่อศิลา วัดคลองเคียนนะครับ ที่ท่านประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่ขอไว้ หลังจากคืนวันนี้แล้วพี่น้องชาวคลองเคียน จะได้พบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรอีกก็คงจะเป็น ที่บ้านนะครับของตระกูลปั้นงาม คืนวันที่แปดเมษายนนี้ครับพี่น้อง และคืนวันที่เก้าก็แสดงอยู่ที่วัดทุ่งป่าจาน อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี สิบเมษาแสดงที่วัดบางเตยตำบลบางเตยอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี สิบเอ็ดเมษาแสดงที่วัดพายทอง อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง สิบสองเมษาแสดงที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับหนึ่ง เขาน้ำโจร ตำบลป่าอ้อ อำเภอรานสักจังหวัดอุทัยธานี สิบสาม สิบสี่ วัดท่าการร้อง สิบห้าวัดท่าช้าง ตำบลสี่ร้อย อำเภอวิเศษจังหวัดอ่างทอง และก็จะไปพบกับพี่น้องอีกทีหนึ่งก็คงจะเป็นคืนวันที่ยี่สิบสอง วัด เจริญสุขสันบุรีชัยนาท ยี่สิบสามไปแสดงที่ตำบลทรายทอง อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนถึงจังหวัดชุมพรเดี๋ยว ยี่สิบสามพบกับพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งวัดม่วงราชบุรี ยี่สิบห้าว่างยี่สิบหก ไปอยู่จังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดวัดประชาสรรค์อำเภอตากคว้า นครสวรรค์ครับสำหรับเดือนเมษายนนี้ อ้าวเอ้